สวัสดีจ้ะ
มาหยังนี่จ้ะ
มา มาทุ่งนา
มาทงนะ
ไปกันเลย
มาเออเอาไปกันเลย ไป ไปเด็กหน่อย มาเบิ้งเขา เพิ่นเอาหญ้าเขาไป
มันก็ไปมา
ไปได้เออข้ามไปข้ามไป
เฮ้ย
ไปข้ามไปข้ามไปได้ข้ามไปได้ ไปไปไป
แม่สูตาย
เออแล่สูตาย ไม่มีอะไรมากีดขวางน้องพีมได้ น้องพีมได้นะจ๊ะ นะจ๊ะ
เพียง
น้องพีมมาทำไมไปฝั่งนี้ ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไปฝั่งโน่นฝั่งโน่นไปหาพี่เคิลโน่น ไป ไปหอบหญ้าช่วยไอ้เคิลไป มาทุ่งนาว่านางบอก
แม่ แม่ ตาหน่อย
หืม
ไม่ทำแล้ว
มันถือตาน้องพี่มันมีน้ำอยู่ มีน้ำนิดนิดหน่อยหน่อยจ้ะ ข้าวก็ดูแลจะสวยอยู่หรอกแต่หญ้าเยอะไป มันเลาะธงอันนี้ธงของแท้เลยนี่จ้ะ ธงของแท้เลย
ยังได้เห็น
อ้ายหอยหอยหอย
เฮ้ย
หอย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 
ไม่เอา
ดูหอยดูหอยจ้ะดูหอยดูหอย
ไม่เอา น้ำอย่าง
หอย
หอย
ไป ไปจ้ะหอยหอย
ถึงถึงกันแล้วอ่ะ
ขึ้นบ่ได้จ้ะบ่ไปจ้ะ ไปหาไอ้ติ้งขึ้นเลยจ้ะ ไปไปหาไอ้ขึ้นเลย มา มา มามามา วิ่งมาเลยวิ่งมา
เป็นเอาตกน้ำ
เดี๋ยวตกน้ำระวังตกน้ำนะจ๊ะ ระวังตกน้ำนะจ๊ะ
ถ้าตื่นเช้าหาน
ระวังตกน้ำนะจ๊ะ
ระวังตกน้ำ
น้องพิมพ์ น้องพิมพ์ระวังตกน้ำนะจ๊ะน้องพิมพ์ ระวังตกน้ำ
เด็กทางที่ อืมอืม
มาถึงรถพี่เคิลแล้ว มาถึงรถได้พี่เคิลแล้ว ไอพี่เคิลหอบหญ้าจ้ะ หอบหญ้าใหญ่เลย นี่หญ้า หญ้าเอาไปให้งัว ใช่ไหมน้องพีม <laughs> จะไปไหน อยู่นี่ละ ไปไหน ไปหารถไอ้เคินบ่ ไปยังไป พุ่นไหม รถมอไซค์ไอ้เคินเนี่ย ไปบ่ ไปไหม
ไม่ เนี่ย
ไปยังทางนี้ไปทางบุญกับไปได้
พี่เจไปเที่ยว
นี่นี่ละถ่ายขึ้นนี่นี่ละ ปุ่นไอ้ขึ้นเบรกไงปุ่น เอาไปเบิดบ่ละขึ้น ไอ้ขึ้นเบรกงา
เอฟ
ทรงพลัง นี่มาเล่นอยู่นี่มา เล่นเล่น เล่นอยู่หันละเล่นอยู่ขี้ดินนั่นไป ไอ้ขึ้นทรงพลัง เอาคือบ่เทใส่อันนั่นโลด อันนี้ บ่เทใส่กะโหลกแล้วก็ยัดเอาแม่เออ เอามาวางไว้มันก็เหียคือเก่าเออ
แม่บัวแตง แม่บัวแตง
นี่มันกัดเนี่ยเยอะๆเลย หมดโลเลหมดโลเล ย่านหมดโลเลย่านหมดโลเล ผลไปยื้อทางมันไปไปเล่นยื้อทางไป ไป ข้ามไปมันมันประกาศดอกหมดอัน นั่นละมองหาละเออเล่นลอง เล่นได้ปะ เขียนได้ปะ
ทั้งผู้หา
นั่นอยู่ข้างหลังแม่ทัดเลย ไอ้เกินแบกหญ้า เห็นบ่แม่บอกแล้วว่ามันเฮียนหอบเอาเนี่ย อืมเสียงตัด เสียงตัดหญ้าเอ็ดเอ็ดเอ็ดอยู่ทางใดพูน
เสียงยังห้อง
<laughs> เสียงหยังห้อง เสียงหยังห้อง
หวัง
เสียงเคียงตัดหญ้า
ทำตาตา
อืม
ผู้ใจจะไหน
หืม
ผู้ใจจะไหน
ผู้ได้ตัดหญ้าให้ พอยี่ไรด้วย
คนเล็ก
พอยี่ไรตัดหญ้าพอไรตัดหญ้าให้ไอ้ขึ้น
ที่ใส่
นั่นดี อืมไอ้ขึ้นหอบยุ่น
ยัง ยังจะมองไม่เห็น
อืมแม่พอยี่ไรไปก่อนเมืองนกพุ่นพุ่นอู้นกอะไรพี่น้องเอ้ยนกอะไร
นะคะลูกตาเดียว
จ้าพุ่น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 บินไหมพุ่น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  โอ้โห นกอะไร
หา
เอิ้นแม่ลาเมียบ้านแล้วคำเนาะ
ไปทั้งเด็กครับ
คำแล้วแล้ว คำแล้วเด้จ้าเอิ้นแม่ลาแม่ลาเมียบ้านเด้อ
แม่พาชีกุ้งมาให้น้องพีบัว
ชื่อ
เชี่ย
อืม
ที่ตัวแตกมาปะ
ฮะ
ตัวแตกไปปะ
อืม
เล่นนี่
เล่นได้ปะ
เขาได้
ได้ปะ
ได้ ตัวนี้กับเขาได้ แม่จะ
เบิดบ่ละอ้าย เบิดบ่ละ
เฮ้ยจีน่า
เมียนบ่
เนี่ยน่ะ
<laughs> ถอนออกถอนออกถอนหญ้าออก
จีน่าอีกแล้ว ขึ้น เย่
ขึ้นไปใช้ ฮ่า มาทวงน้ำมวนบ่
วัน
มวนยังไง
ไม่รู้
อ่ะ มาทวงน้ำมวนอยู่บ่ มีแต่ปลาเขาปลาน้ำ ปลาหญ้า น้ำบ่มี
อยากบอก
มีแต่เขา
นี่จะเขา
น้ำบ่มี อ้าว มากดไลค์กดแชร์เร็ว
กดไลค์กดแชร์ นะคะบ๊ายบาย
คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะฉันด้วย
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์แชร์ให้น้องพิมพ์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
จุ๊บ